กรัฐมนตรีพร้อมกับคณะฝ่ายความมั่นคงเต็มคณะนะครับเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์แล้วก็เข้าไปรายงานตัวนะครับว่าได้เข้ามาบริหารประเทศอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่เดินทางไปเยี่ยมเยียนประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนนายกก็ไปพร้อมกับคณะฝ่ายความมั่นคงเต็มคณะเลยนะครับเพื่อจะไปแนะนำตัวตามธรรมเนียมปฏิบัติของผู้นำอาเซียนติดตามความก้าวหน้ากระชับความเป็นหุ้นส่วนการพัฒนามาเลเซียในมิติต่างๆรวมถึงความร่วมมือกันด้วยนะครับ คุณอนุสิทธิ์คุณากรเลขาสมช ก็บอกกันก่อนการเดินทางนะครับว่าการไปเยือนมาเลเซียครั้งนี้ก็จะไปแนะนำพลเอกอักษราในฐานะหัวหน้าทีมพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยให้กับมาเลเซียได้รับทราบนะครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการพูดคุยแต่จะยังไม่มีการลงในรายละเอียดเพราะว่าจะต้องมีการพูดคุยกับกลุ่มต่างๆก่อนที่จะมีการนัดพูดคุยอย่างเป็นทางการกับฝ่ายไทยอีกครั้งหนึ่งซึ่งการเดินทางเยือนของนายกรัฐมนตรีและฝ่ายความมั่นคงวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยเพื่อที่จะนำไปสู่การพูดคุยสันติภาพและอีกหลายประเด็นระหว่างไทยกับมาเลเซียครับ
ซึ่งถ้าดูตามกำหนดการแล้วขณะนี้ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรีก็กำลังเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงกัวลาลัมเปอร์แล้วนะคะและจะกลับถึงประเทศไทยในอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า
ครับ อืม
นี่เป็นกำหนดการสั้นๆวันเดียวเท่านั้น
ครับ
ที่นายกรัฐมนตรีใช้เวลาในการเดินทางไปเยือนมาเลเซียและในวันเดียวกันกับที่เดินทางไปเยือนมาเลเซียค่ะปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่กองกำลังสามฝ่ายในเจ็ดอำเภอของนราธิวาสทั้งแว้งสุไหงปาดีระแงะยี่งอรือเสาะจะแนะและอำเภอเมืองนราธิวาสต้องสนธิกำลังกันเข้าตรวจสอบเหตุการณ์ที่คนร้ายนัดแนะกันนำป้ายผ้าเขียนข้อความเป็นภาษาไทยภาษายาวีและภาษาอังกฤษด้วยสีแดงและสีน้ำเงินในป้ายสีขาว ไปผูกเอาไว้ตามสถานที่ต่างๆจำนวน สิบเอ็ด จุดเพื่อต่อต้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะที่กำลังเดินทางไปเยือนประเทศมาเลเซียและวาระสำคัญหนึ่งในการเดินทางไปแนะนำตัวครั้งนี้ก็คือการพูดคุยถึงเรื่องปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ที่จะเริ่มต้นสู่การเจรจาสงบศึกกับแกนนำกลุ่มผู้ไม่หวังดีข้อความในป้ายผ้านั้นก็คือว่าเหมาะสมแล้วหรือที่จะเจรจากับรัฐบาลรัฐประหารเพราะไม่มีสิ่งใดที่เป็นหลักประกันให้เชื่อว่าจริงใจค่ะ